กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ปิดเกมแล้วพรรคเพื่อไทยประกาศด่วน เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 66 ที่ผ่านมา นายประเสริฐจันทรวงษ์ทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้า การประสานงานจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยว่า พรรคเพื่อไทยประสานงานพรรคการเมืองต่างๆ และพร้อมสนับสนุนยกมือให้กับแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อประธานรัฐสภาเลื่อนการโหวตนายกออกไป เพื่อรอความชัดเจนของศาลรัฐธรรมนูญ ประเด็นคำร้องผู้ตรวจการทำให้พรรคเพื่อไทยมีเวลาพูดคุยกับพรรคการเมืองต่างๆ รวมถึงสวให้มากยิ่งขึ้น จากเดิมเรามั่นใจว่าเสียงเพียงพอสามารถผลักดันแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยได้อย่างแน่นอน แต่เมื่อมีเวลาเพิ่มเติม ก็คาดว่าจะได้ยิ่งมากขึ้น เพื่อทำให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้นไปอีก เมื่อถามว่าการที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกประกาศเลื่อนการเดินทางกลับไทยจะกระทบอะไรกับการ ตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าการเดินทางกลับประเทศไทยของนายทักษิณไม่มีผลกระทบอะไรกับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย เพราะถือเป็นเรื่องส่วนตัว ของนายทักษิณไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยแต่อย่างใด และนายทักษิณก็ยืนยันด้วยตนเองมาโดยตลอดว่าการเดินทางกลับไทยไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองแต่อย่างใด เมื่อถามถึงกรณีนายวันมูฮัมหมัด นอมทา ประธานรัฐสภาปิดการประชุมรัฐสภาเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม จนทำให้มีบางฝ่ายออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ นายประเสริฐกล่าวว่าส่วนตัวเห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่ของประธานรัฐสภา เป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องตามข้อบังคับของที่ประชุมที่ให้อำนาจแก่ประธานรัฐสภาไว้ และถ้าปล่อยให้มีการพิจารณาญัตติที่พิจารณาไปก่อนหน้านี้ต่างฝ่ายก็ต่างลุกขึ้นอภิปราย ไม่มีใครยอมใครจนหาข้อสรุปไม่ได้ และประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ ก็อยากให้มีความชัดเจนก่อนที่จะหยิบยกเรื่องดังกล่าวมาพิจารณาในรัฐสภา ดังนั้นตนจึงอยากให้กำลังใจการปฏิบัติหน้าที่ของประธานรัฐสภาในการทำหน้าที่ ประมุขฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป ขอบคุณสยามนิวค่ะ